สวัสดีค่ะ ช่องเลอเอวาโลชั่นโกโก้บำรุงผิวกายนะคะ วันนี้นะคะหมูจะมาอัปเดตสำหรับร้านค้าค่ะ วิธีการยิง ad สินค้า Shopee ในมือถือทำยังไงนะคะ ซึ่งในคลิปของวันนี้นะคะ จะมีทั้งการเติมเครดิต Shopee Ad ในมือถือ การยิง ad สินค้า แล้วก็เมื่อเรายิง ad เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เราต้องการจะหยุด ad ก่อนถึงเวลาที่เรากำหนดเอาไว้ทำยังไงนะคะ เดี๋ยวเราไปดูวิธีการทำกันได้เลย
เข้ามาที่แอป Shopee นะคะ คลิกไปที่เมนูฉัน ร้านของฉัน เราเลือก Shopee Ad ค่ะ ก็จะเข้าสู่หน้า Shopee Ad นะคะ ตอนนี้หมูมีเครดิตโฆษณาอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสามสิบห้า บาทใช่ไหมคะ ซึ่งเดี๋ยวในคลิปนี้นะคะ หมูจะแนะนำวิธีการเติมเครดิตด้วย เราก็จะคลิกไปตรงปุ่มเติมเครดิตเลยจ้า พอเราเข้ามาใช่ไหมคะ เขาก็จะมีราคาเครดิตให้เราเติมเนี่ย เริ่มต้นที่ ห้าร้อย บาท แต่ถ้าเกิดเรารู้สึกว่า ห้าร้อย บาทมัน มันเยอะเกินไปสำหรับเรา เราอยากได้ราคาที่ต่ำกว่า ห้าร้อย บาทได้ไหม สามารถทำได้นะคะเพื่อนๆจ๋า มาคลิกที่ปุ่มระบุจำนวนค่ะ ซึ่งขั้นต่ำการเติมนะคะ จะเริ่มต้นที่ สองร้อย บาทนะ เราก็กรอกตัวเลข สองร้อย ไปได้เลยค่ะ สำหรับการเติมเครดิตตรงนี้นะคะ เขาจะรวมราคาภาษีมูลค่าเพิ่มอีก สิบสี่ บาทนะคะ เท่ากับว่าเราจะจ่ายค่าเติมเครดิตนี้รวมภาษีอยู่ที่ สองร้อยสิบสี่ บาทนะ จากนั้นนะคะเราก็กดเติมเครดิตได้เลย แล้วเรานะคะก็มาเลือกช่องทางการชำระเงินค่ะ เพื่อนๆก็เลือกช่องทางที่เพื่อนๆต้องการจะชำระได้เลยนะคะ พอเราเลือกช่องทางเสร็จแล้วปุ๊บ ก็กดปุ่มยืนยันค่ะ แล้วก็มากดชำระเงินอีกครั้งหนึ่ง ก็เป็นอันเติมเครดิตเสร็จแล้วเรียบร้อยค่ะ จากนั้นก็กดปุ่มย้อนกลับค่ะ ก็จะกลับเข้าสู่หน้าหลัก Shopee Ad กันอีกครั้งนะคะ ตรงนี้นะคะเพื่อนๆจะเห็นว่าหมูมีเครดิตอยู่ สามร้อยสามสิบห้า บาทแล้ว เราเติมเครดิตแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ ตอนนี้หมูก็พร้อมที่จะยิง ad หรือว่ายิงโฆษณาสินค้าแล้วนะคะ มาคลิกที่ปุ่มสร้างโฆษณาสินค้าจ้า ในส่วนแรกนะคะ เขาจะให้เราเลือกสินค้านะคะ หมูก็จะติ๊กไปตรงที่ว่าเลือกสินค้าด้วยตัวเองนะคะ จากนั้นก็มากดบวกสินค้าได้เลยจ้า สำหรับสินค้าที่หมูเลือกมานะคะ จะเป็นออยล์น้ำหอมนะคะ หมูเลือกสินค้าหนึ่งรายการเนาะ ถ้าเกิดเพื่อนๆนะคะ ต้องการที่จะยิง ad มากกว่าหนึ่งรายการสินค้าเพื่อนๆก็กดบวกมาได้เลยทีเดียวนะคะ แต่ว่าในคลิปนี้นะคะ หมูจะเลือกเพียงอันเดียวเนาะมาต่อกันที่ส่วนที่สองนะคะ ราคาประมูลตรงนี้เลย ระบบนะคะจะเลือกเป็นโฆษณาเพิ่มยอดขายแบบตั้งราคาประมูลเองแบบนี้นะคะ ก็จะกำหนดเป็นค่า อาร์ โอ เอ เอส เนาะ ข้อหมายของ อาร์ โอ เอ เอส นะคะ ก็คือเป็นผลตอบแทนจากการลงทุน เป็นเกณฑ์หลักที่ช่วยวัดประสิทธิภาพการลงโฆษณาของคุณ โดยจะเปรียบเทียบระหว่างยอดขายต่อค่าโฆษณานะคะ หรือแปลอีกอย่างหนึ่งว่า อาร์ โอ เอ เอส ตรงนี้จะเท่ากับยอดขายหารค่าโฆษณาสินค้าค่ะ มีหมายเหตุเพิ่มให้ด้วยนะคะว่าเราขอแนะนำให้คุณตรวจสอบแนวโน้ม อาร์ โอ เอ เอส ทุกสัปดาห์เพื่อรักษาประสิทธิภาพของโฆษณาค่ะ ทีนี้นะคะเราก็จะกลับมาที่ตรงนี้กัน จากเดิมนะคะ ระบบจะเลือกเป็นโฆษณาเพิ่มยอดขายแบบตั้งราคาประมูล ระบบจะกำหนดให้นะคะ ก็คือจะเป็น อาร์ โอ เอ เอส เท่ากับ หนึ่งจุดเจ็ด หมายความว่าสินค้าของเรานะคะ สามารถแข่งขันได้กับสินค้าที่ประเภทเดียวกันได้ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดเป็น สองจุดห้า ก็สามารถแข่งขันได้กับสินค้าประเภทเดียวกันถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเกิดเป็น อาร์ โอ เอ เท่ากับ สาม นะคะ จะสามารถแข่งขันได้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ค่ะ แต่ถ้าเกิดว่าเรานะคะอยากกำหนดตั้งราคา อาร์ โอ เอ เอส เองนะคะ เพื่อนๆจ๋ามาคลิกที่ตั้ง อาร์ โอ เอ เอส เป้าหมายค่ะ เพื่อนๆก็กรอกตัวเลขที่เพื่อนๆต้องการจะตั้งได้เลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเรานะคะไม่อยากได้ตัวเลือกแบบนี้นะคะ ไม่อยากมากำหนด อาร์ โอ เอ เอส เอง ไม่อยากใส่ตัวเลขแบบนี้เองนะคะ เขาก็จะมีอีกหนึ่งตัวเลือกให้เราได้เลือกนะคะ เพื่อนๆจ๋าคลิกมาตรงที่เป็นลูกศรขวามือตรงนี้เลยจ้า สำหรับอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะ จะเป็นโฆษณาเพิ่มยอดขายแบบตั้งราคาประมูลอัตโนมัติค่ะ ถ้าเกิดเราเลือกอันนี้นะ เรานะคะ ไม่ต้องมากรอกตัวเลขแล้วนะคะ ซึ่งระบบ Shopee เนี่ยเขาจะคำนวณให้เราแบบอัตโนมัติเลย โดยที่ Shopee นะคะ เขาก็จะคำนวณหรือว่าดูงบประมาณที่เรากรอกเป็นหลักนั่นเองนะคะ แล้วระบบ Shopee เขาก็จะไปคำนวณเองว่าเขาจะแสดงสินค้าให้คนเห็นของเรามากน้อยแค่ไหนนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ หมูก็จะเลือกเป็นอันแรกเลย โฆษณาเพิ่มยอดขายแบบตั้งราคาประมูลอัตโนมัติค่ะ เสร็จแล้วก็กดตกลงค่ะ ระบบนะคะก็จะคำนวณ อาร์ โอ เอ โดยประมาณให้เรานะคะ ซึ่งตัวเลขที่เราเห็นนี้ยังไม่ใช่ตัวเลขจริงนะคะ เพราะว่าเรายังไม่ได้กรอกงบประมาณเนาะ ถัดไปนะคะ เราก็จะมากรอกงบประมาณกันค่ะ ก็คลิกไปที่บรรทัดงบประมาณเลย ระบบก็จะให้เราเลือกนะคะ ว่าเราจะเลือกแบบไม่จำกัด หรือว่าตั้งเป็นงบประมาณรายวันนะคะ ซึ่งหมูขอแนะนำว่าให้เราเลือกเป็นแบบรายวันค่ะ เพราะเรานะคะจะสามารถควบคุมค่าใช้จ่ายไม่ให้ค่าใช้จ่ายหลุดเกินตามราคาที่เราตั้งไว้นั่นเอง สำหรับงบประมาณรายวันนะคะ จะต้องไม่น้อยกว่า สี่สิบ บาทค่ะ หรือว่าเริ่มต้นที่ สี่สิบ บาทต่อวันนะคะ หมูก็จะใส่ไปที่ราคา สี่สิบห้า บาทต่อวันนะคะ ตรงนี้เพื่อนๆก็กรอกราคาที่เพื่อนๆต้องการได้เลย จากนั้นก็กดปุ่มตกลงค่ะ ในส่วนถัดไปนะคะ ตั้งระยะเวลาค่ะ ก็คลิกไปที่บรรทัดระยะเวลาเลย ระบบนะคะก็จะให้เลือกสองอันว่าจะแบบตั้งเวลาแบบไม่จำกัด หรือว่าจะตั้งเวลาแบบมีวันที่สิ้นสุดค่ะ ซึ่งหมูก็ขอแนะนำเหมือนเดิมนะคะ ว่าให้ตั้งเวลาแบบสิ้นสุดดีกว่า นอกจากระบบนะคะ จะช่วย save ค่าใช้จ่ายในการกำหนดงบประมาณแล้ว ระบบนะคะก็จะได้เป็นการแบบว่าล็อกวันไม่ให้เงินเรานะคะ ไหลไปเรื่อยๆ มากกว่านี้นั่นเองนะคะ แล้วก็เป็นการ save ค่าใช้จ่ายของร้านค้าเองด้วยเนาะ หมูก็กำหนดวันเวลาสิ้นสุดเสร็จแล้วเรียบร้อยใช่ไหมคะ จากนั้นก็กดปุ่มตกลงค่ะ ตอนนี้นะคะก็เป็นอันเสร็จแล้วเรียบร้อยนะคะ เดี๋ยวหมูจะขอกลับมาตรง อาร์ โอ เอ ตรงนี้อีกทีนึงค่ะ จากที่เมื่อกี้ใช่ไหมคะ หมูกรอกงบประมาณต่อวัน หมูใส่ไป สี่สิบห้า บาทต่อวัน แล้วก็ระยะเวลาตั้งแต่วันที่ เจ็ด ถึงวันที่ สิบเจ็ด นะคะ รวมเป็นเวลาทั้งหมด สิบ วัน ระบบนะคะก็จะคำนวณ อาร์ โอ เอ ให้เราแบบโดยประมาณนะคะว่า อาร์ โอ เอ ของหมูสินค้านี้จะอยู่ประมาณ ห้าถึงเจ็ด แล้วก็คำสั่งซื้อรายสัปดาห์จะอยู่ที่ประมาณ สองถึงห้า คำสั่งซื้อค่ะ ทางระบบนะคะก็จะประมาณการหรือว่าคาดการณ์ตัวเลขแบบนี้ให้กับเรานะคะ จากนั้นนะคะทุกคนจ๋ามาคลิกที่ปุ่มแสดงค่ะ ตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการยิงแอดสินค้าเสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อยค่ะ หลังจากที่เรายิงแอดกันแล้ว ถ้าเกิดเราอยากกลับมาเช็คแอดใช่ไหมคะ มาคลิกที่ปุ่มโฆษณาสินค้าค่ะ แล้วก็คลิกไปที่ ad นะคะ ตรงนี้ก็ขึ้นสถานะว่าสินค้ากำลังแสดงอยู่ค่ะ ถ้าเกิดมีคำสั่งซื้อที่เกิดจากการยิง ad ใช่ไหมคะ เขาก็จะบอกยอดขายตรงนี้ แล้วก็ค่าโฆษณาตอนนี้ก็จะเป็นศูนย์นะคะ เพราะว่าเราเพิ่งยิง ad กันไปเนาะทุกอย่างก็เลยเป็นศูนย์ค่ะ หากสมมติว่าเรานะคะอยากยกเลิก ad ก่อนถึงเวลาที่เราตั้งไว้ทำได้ไหมทำได้นะคะเพื่อนๆจ๋าคลิกไปที่ ad นั้นๆได้เลย แล้วก็กดหยุดค่ะ แล้วเขาก็จะขึ้นเป็นเริ่มใหม่นะคะ เพียงเท่านี้ก็เป็นการหยุด ad หรือว่าปิด ad สินค้าเสร็จแล้วเป็นที่เรียบร้อย พอเรา back กลับมาอีกทีใช่ไหมคะ ตรงสถานะตรงนี้เขาก็จะขึ้นว่าสิ้นสุดแล้วนั่นเองก็คือเป็นการยกเลิก ad เสร็จแล้วสมบูรณ์ค่ะ ตอนนี้นะคะ Shopee Ad ก็ยิงสินค้าให้หมูแล้วเป็นที่เรียบร้อยนะคะ เวลาที่คนดูนะคะ เปิดมาที่หน้าแรกของแอป Shopee คนดูก็จะเห็นสินค้าของหมูแซมแซมแบบนี้ที่หน้าแรกเลยค่ะ ขออัปเดตนิดนึงนะคะ อันนี้เป็นสินค้าที่หมูแบบยิง ad เนาะ ปกติแล้วก่อนหน้านี้เวลาที่เรายิง ad สินค้า มันจะมีแบบเหมือนสัญลักษณ์ ad ไว้ที่แบบมุมล่างขวาใช่ไหมคะ แต่อันเนี้ยไม่มีแล้วหมูก็ลองเช็ค ก็เลยไม่รู้ว่าทางระบบมีการแบบว่าอัปเดตไหม ถ้าเกิดอันไหนเป็นสินค้าที่ยิง ad เขาจะไม่ขึ้นป้าย ad แล้วค่ะ
หลังจากที่เรายิง ad เสร็จแล้วใช่ไหมคะ เดี๋ยวเราจะกลับมาเช็ค ad กัน ซึ่งตอนที่หมูยิง ad คือหมูยิง ad เมื่อวานนี้ แล้ววันนี้นะคะ หมูจะกลับมาเช็ค ad นะ ให้เรานะคะมาที่หน้าหลักของ Shopee Ad เหมือนเดิม แล้วก็ตรงสถิติโดยรวมทุกคนจ๋า มันจะมีตรงลูกศรนะคะ ถ้าเราไม่ได้สังเกตเนี่ย มันจะเป็นตัวเลขของรายสัปดาห์ ซึ่งหมูจะเปลี่ยนนะคะ ก็มาคลิกมาคลิกที่เป็นลูกศร แล้วก็เลือกเป็นวันนี้ แล้วกดตกลงนะคะ มันจะได้เป็นข้อมูลของวันต่อวันนะ โอเคค่ะ เมื่อเปลี่ยนแล้วนะคะ เราก็จะมาดูตรงสถิติโดยรวม อันแรกเลย การมองเห็น สิบสี่ นะคะจำนวนคลิกคือ หนึ่ง อัตราการคลิก เจ็ดจุดหนึ่งสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็เลื่อนขวานะคะ การสั่งซื้อ ศูนย์ สินค้าที่ขายแล้ว ศูนย์ ยอดขายเป็น ศูนย์ ก็คือยังไม่เกิดคำสั่งซื้อที่ที่ที่เราได้ยิง ad กันไปนะคะ แล้วก็เลื่อนขวามาอีก เราใช้ค่าโฆษณาไปตีสัก ยี่สิบเอ็ด สตางค์ ผลตอบแทน อาร์ โอ เอ ก็คือเป็นศูนย์ ก็คือจำนวนคลิกยังน้อยอยู่นะคะ หรือวิธีการที่เรานะคะจะเข้าอาจจะเข้าไปเช็คยอดขาย เช็คว่าเราใช้ ad ไปแล้วกี่บาท คลิกไปตรงบรรทัดโฆษณาสินค้านะคะ เขาก็จะขึ้น ad ของเราที่เราได้ยิงไว้ทั้งหมด อันล่าสุดบนสุดเลยเป็น ad ที่หมูกำลังยิงค่ะ ตรงยอดขายเป็นศูนย์คือยังขายไม่ได้ ถ้าเกิดว่าเรามีคำสั่งซื้อจากการยิง ad นะคะ เขาก็จะขึ้นเลยว่าเราขายยอดขายได้ที่เท่าไหร่ ส่วนค่าโฆษณานะคะ ก็ประมาณ หนึ่ง บาท เราสามารถเช็คตรงนี้ก็ได้นะ ก็เป็นอันเสร็จแล้วเรียบร้อยสำหรับวิธีการเช็ค ad นะคะ และนี่นะคะก็เป็นวิธีการเช็ค ad หลังจากที่เรายิง ad ไปแล้วนะคะ ซึ่งก็มีเพื่อนๆนะคะ ถามหมูเหมือนกันว่าทำไมหลังจากที่ยิง ad ไปแล้วไม่เห็นขายได้เลยนะ ตรงนี้นะคะก็อาจจะขึ้นอยู่กับสินค้าด้วยว่าสินค้านั้นเป็นที่รู้จักมากน้อยแค่ไหน เช่นถ้าเป็นกระโปรงกระเป๋าเสื้อผ้าแล้วแบบเป็นลายสวยๆ ก็อาจจะแบบมีการซื้อง่ายขายง่ายประมาณนี้นะคะ แต่ว่าถ้ายกตัวอย่างเป็นเคสของหมูเลย หมูยิง ad เป็น oil น้ำหอมใช่ไหมคะ ซึ่ง oil น้ำหอมนี้เป็นสินค้าใหม่ของแบรนด์เลอเอวาเลย ตรงนี้นะคะ การที่หมูยิง ad ไปหมูอาจจะ ไม่ได้คาดหวังว่าจะเกิดคำสั่งซื้อ แต่ว่าหมูอาจจะคาดหวังตรงที่ว่าการยิง ad ของหมูในครั้งนี้ อาจจะเพื่อให้ เเข้าถึงคนได้มากขึ้น ให้คนอื่นที่เห็นเนี่ยได้รู้ว่าตอนนี้เลอเอวาออกสินค้าตัวใหม่ก็คือ oil น้ำหอมแล้วนะนะคะ ก็อาจจะเป็นแบบว่า เน้นการเข้าถึงมากกว่านะคะ ส่วนถ้าเกิดว่าเรายิง ad ไปแล้ว เราอาจจะขายได้น้อยหรือว่าขายไม่ได้เลย อาจจะต้องเพิ่มช่องทางนะคะ เช่น Shopee Video หรือว่า Shopee Live เพื่อเพื่อเขาเรียกว่าเข้าถึงลูกค้ามากยิ่งขึ้นนั่นเอง อันนี้ก็จะเป็นในมุมของหมูนะคะ ที่ว่าหมูแบบยิงยิงยิงสินค้าใหม่นะคะ อาจจะหมูอาจจะไม่ได้เน้นออเดอร์ว่าเราจะต้องขายได้ แต่ว่าเน้นในเรื่องของการเข้าถึงให้คนรับรู้สินค้าของเรามากขึ้นค่ะ เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะคะ จากการที่เรายิง ad กันไปหมูใส่แปลว่า สี่สิบห้า บาทต่อวันใช่ไหมคะ ข้อดีเลยก็คือหากสมมุติว่าวันนั้น ad วิ่ง คนคลิกเป็นเป็นจำนวนแบบเยอะมากๆ พอคนยิ่งคลิก เงินของเราก็จะถูกลดลงลดลงใช่ไหมคะ สมมุติว่า ภายภายในหนึ่งวันก่อนจะจบวันสมมติว่าตอนนี้เป็นเวลาบ่ายสาม คนคลิกดูสินค้าหมูเยอะมาก แล้วค่าโฆษณาเนี่ยมันไปแตะที่ สี่สิบห้า บาทแล้วปุ๊บ Shopee นะคะจะหยุดยิง ad เราทันที เพราะว่าเราใส่แบบว่างบประมาณจำกัดที่วันละ สี่สิบห้า บาท แล้ว Shopee นะคะจะยิง ad ให้เราใหม่ในวันรุ่งขึ้นนะคะ ข้อดีอย่างที่หมูบอกเลยก็คือ มันจะเป็นการ save ค่าใช้จ่ายไม่ให้ค่าใช้จ่ายของเราอะหลุด สี่สิบห้า บาทต่อวันนั่นเอง ก็จะประมาณนี้นะคะ โอเคค่ะทุกคนจ๋าหมูก็หวังว่าคลิปนี้นะคะจะสามารถเป็นประโยชน์ให้กับร้านค้าได้อีกเช่นเคย ถ้ามีอะไรดีๆ หมูจะมาแชร์ให้อีกนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้านะ บ๊ายบายค่ะ